สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายพ่อพ่อกับสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อาจารย์เนี่ยโทรมาหาค่ะ สาวบ้านนาว่าซั่นว่าฝันดีหลายฝันดีหลายว่าซั่นว่าฝันก่อนสิแจ้งมามามาว่าซั่นว่าสิเว้าสู่ฟังว่าซั่นถือกักคักเลขถือกักคักว่าซั่นว่าสาวบ้านนาบ่รอซาละค่ะหูสั่นพี่วีพี่น้องเอ้ยกันว่าความฝันกับตัวเลขเนาะค่ะเนาะขอย้ำคือเก่าเด้อค่ะเด้อสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเอามาเป็นแนวทางเนาะกับเลขความฝันอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะนำไปพิจารณาผู้ที่มักตัวเลขของอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็มักอยู่ค่ะเพิ่นให้นำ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 ความฝันนี่เด้อว่าซั่นว่าแฟนจอง เอฟ ซี ขอมาสาวบ้านนาก็เลยบอกอาจารย์เนี่ยอาจารย์เนี่ยฝันแล้วเพิ่นก็เลยโทรมาบอกค่ะฝันใส่วันพระก่อนสิแจ้งพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสิมาฟังตัวเลขกับอาจารย์เนี่ยค่ะสาวกันบ้านนากำลังเดินทางไปขอตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะก็ขอย้ำคือเก่าเด้อค่ะเด้อเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกคลิปทุกวิดีโอแนวทางก็คือแนวทางจ้ะมาค่ะมาเบิ่งตัวเลขมาฟังความฝันของอาจารย์เนี่ยไปพร้อมๆกันเลยค่ะเนี่ยก็อยู่บ้านอยู่ค่ะเพิ่นโทรมาตรงนี้เป็นในบ้านอาจารย์เนี่ยเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งอาจารย์เนี่ยเพิ่นสิเว้าความฝันให้ฟังว่าจังไดเนาะค่ะเนาะนู่นค่ะต้องเพิ่นเพิ่นสิเลี้ยงแพะจ้ะสวนกล้วยเพิ่นอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวค่ะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวตามประสาเพิ่นเนาะค่ะเนาะอู้ยหมาอีพ่ออีแม่หมาเพิ่นคือตาหักแท้ค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมาเพิ่นเนาะเป็นตาตีเป็นตาตีพี่น้องขนปุ้ยปุ้ยเพิ่นน่ะค่ะเลี้ยงหมาเพิ่นน่ะ โอ้ยกินนมบักอย่างค่ะแต่จุบจิบจุบจิบจุบจิบอาจารย์เป็นได้อยู่ดีสำบายที่อาจารย์
ครับอยู่ดีสบาย
อยู่ดีสำบายกับอาจารย์ว่า
ครับเออ
กับบุญกฐินสิมาแล้วเนาะอืม
คือมื้ออื่นบุญกฐินโฮม
บุญกฐินสิมาแล้วอาจารย์เพิ่นก็เว้าสู่ฟังอยู่ค่ะก็เลยได้มามื้อนี้ย่านอาจารย์เพิ่นยากเนาะค่ะเนาะอันได้ยินข่าวว่าฝันดีติอาจารย์
ข้าจะฝันว่าเห็น ซุ่มพี่น้องทั้งเมียน่ะซุ่มพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ
จ้า
แต่ว่าบ้านเพิ่นบ้านเลขที่เจ็ดว่ะ
หืมตัวเดียวติ
บ้านเลขเจ็ดตัวเดียวน่ะจักสิเอาหยังมาใส่กันเด้
อื
แต่ว่าตายนี่แห่อ้อมบ้านนะแห่ศพเพิ่นอ้อมบ้านก่อนสิไปเผาฝันฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ม ที่ฝันว่าเพิ่นตายเอาฝันขึ้นวันโกนตัวนี้อาจารย์
จังหวะน่ะมันสิเฮาสิตีจังไดก็บ่ฮู้หรอกแต่แต่ว่าอาจารย์บ่ตีให้หรอกคือว่า
อืม
แต่บ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่เจ็ดซื่อๆ
ฝันว่าเพิ่นตายติ
เออเพิ่นว่าเพิ่นตายแต่ว่าเพิ่นก็ตายแล้วล่ะ
โอ้ฝันว่ากลับมาตายอีก
นี่ก็มาไถอีกอืม
อ๋อเพิ่นอายุเท่าใดล่ะอาจารย์
โอ้ยแม่ใหญ่บทนี่มันเท่าไหร่บ่ผมพี่พี่อาจารย์ก็บ่ฮู้หรอกแต่ว่า ก็แปดสิบขึ้นพอละ
อื
เนาะตายแล้วก็แปดสิบตั้งแปดสิบเท่าไรแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามประมาณนี้แหละ
ม
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันก็เลยว่าโอ้
ก็ฝันก่อนสีแจ้งมันแม่นเด้อาจารย์
ฝัน แต่ว่ามันฝัน มันเลขที่เราเจ็ดซื่อๆน่ะนะ
เจ็ดตัวเดียวเตี่ย
เออเจ็ดตัวเดียวแต่นี่ก็จะว่า
ห่วย สิตีเป็นหยังละบาทนี่
กะจังว่านั่นแหละ
แต่ว่าในสูตรก็มีเจ็ดอยู่เด้เนาะ
มีเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์กับอิหยังน่ะล่ะมีเจ็ดแปดเจ็ดืศูนย์
อ มแต่ว่าก็เป็นฝันดีเด้เนาะ
เออฝันดีฝัน
ฝันใส่
เสด็จขึ้น
คืนวันโกนวันพระพอดีเสาร์นี่กับวันพระฝันก่อนสีแจ้ง
เออไม่ได้ฝันเออครับฝันของแจ้ง
อืม มีหลายแต่หลายคนไปหาอาจารย์เนี่ยเด้ออาจารย์เนี่ยฝันแม่นลางคนมันก็ถือเลขน้ำยังสีนาอาจารย์มันก็เขาไปตีเอา
ที่เอาจังว่างวดนี้ก็คือให้เอาผมเอาตามสูตรอย่างเดียวล่ะ เพราะ
ในใจคือสูตรอย่างเดียว
เอาเอาตามสูตรอย่างเดียวเพราะว่ามันมันเจ็ดตัวเดียวจังเดียวไปใส่ยัง
อืมเอ้า ผู้เฒ่าตายเกิด สิบ่
อืม
เจ็ดเก้าติอาจารย์
ก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่แหละ
มันสิเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
ก็นั่นแหละแต่ผมผมก็คิดว่าตามนั่นแหละเพราะว่า ญาติทั้งเมียแหละไม่เป็นญาติทั้งผมดอก
อืมฝันว่าเพิ่นตายแล้ว
ให้เอาบ้านวะก่อนที่ไปเผาให้เอาบ้านนี่เลยนะ
อืม ว่าเป็นเพิ่นฮู้ติว่าสิเฮ็ดบุญกฐิน
ก็จังหวะนี่
เพิ่นก็เลยมารับเอาละวะ ในความเสียเนาะอาจารย์เนาะอืมแม่นอยู่
อืมอืมความเสียครับครับครับผมอืม
แต่ว่าบุญกฐินสิมากะญาติผู้ใหญ่ที่เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นอาจสิรู้เพิ่นอาจสิมารับจังซี่แหม่เนาะค่ะแต่ว่า
อืม นั่นแหละ
ก็มั่นใจว่าเจ็ดมาติ
ว่ามันเจ็ดหรอมา
ฟันเลยเนาะ
เจ็ด เจ็ดก็ต้องมาอีกผมคิดว่า
อืม
แต่ว่าผมเน้นไปแปดกับสามมาไงเขาวิ่งนะแต่ว่าแต่ว่าเจ็ดนี่ต้องอยู่อีกผมคิดว่าอยู่
อืม สิมาแท้ๆเจ็ดอยู่เบิดปี
ครับเพราะว่าเพราะมันฝันแบบจังใส่ละบ่ ญาติทั้งเมียดอกไม่มาญาติทั้งผมซ้ำญาติทั้งเมีย
อืมฝันขอนสีเก่งอีกต่างหาก
เออฝันคือว่าฝันเนี่ย ก่อนจะเราไปเผาเนี่ยให้เอาบ้านก่อนเนี่ยนะ
อืมแห่อ้อมบ้านแล้วก็เอาไปเผา
อืมเออเอาไปเผานะ
นั่น เลขถือแล้วล่ะอย่าสตีไปหลายตัวเถอะ
จังว่าแหละ
สูตรเลขมันเข่าแล้วล่ะเนาะ
เออ ผมก็คิดว่างั้นเออก็ว่าผมก็คิดว่างั้นแหละ
เลขมันตายแล้วล่ะ เลขตายแล้วแต่สิตายตัวใด เนาะอาจารย์
ครับครับครับ
อืมก็จักสิว่าจังไดเนาะค่ะฉันจงก็ขอมาหลายได้ยินว่าไปเที่ยวต่างประเทศหมานคัก
อืม อืมมือ เมื่อวานเนี่ยเรียกเล่าว่าเออวัดพุทธเมื่อวานสี่ห้าก็ เต็มเต็มอีกเต็มเต็มอีก
จังจัง มีแต่คนมา
ท่านสิว่าให้กะ
ว่าอันนี้เนาะเพิ่นขอเพิ่นมักเล่น
เออก็สิว่าบ่ได้เออเขาโทรมาก็ให้เออเขาเล่นเขาก็
แต่ว่าคันผู้ใดสิเอาเลขลาวเด้อค่ะเด้อโทรมาหาอาจารย์โดยตรงกะ
อืมเออ
ศูนย์เก้าแปดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับตามนั้น
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสี่หก
เจ็ดสามสามสอง
เจ็ดสามสามสองเด้อจ้ะเด้อเบอร์โทรอาจารย์ถ้าผู้ใดอยากไปเที่ยวต่างประเทศจ้ะเพราะว่าสาบานากะเฮ็ดแต่รัฐบาลเฮาเนาะค่ะเนาะ
อืมด้านบ้านเฮา
เพราะว่ายันต้องเที่ยวกับยันสับสนนะคะโทรมาหาอาจารย์โดยตรงโลดว่าเป็นหยังค่ะอาจารย์เพิ่นรับอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลข อัน ต่างประเทศค่ะใครอยากไปเที่ยวฟังลาวก็โทรมาหาอาจารย์ได้ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสี่หกเจ็ดสามสามสองเด้อจ้าเด้อสำหรับความฝันอาจารย์กะคือจังอาจารย์เว้าให้ฟังเนาะเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
อืม กะ
ว่าคันว่าว่าเลขที่เพิ่นนี่เจ็ดอย่างเดียว
อืมตัวเดียวคูรู
เออแต่ว่าอายุเพิ่นก็แปดสิบขึ้นแล้วจักสิแปดนี่ยัง
จำบ่ได้มันโดนเลยติอาจารย์
จ้ะมันโดนไม่ใช่เราตายแต่โดนหรอกแม่
แม่เมีย
แม่แม่เฒ่าอีก
โอ้แม่เฒ่าอืม
แม่แม่เฒ่าอีก
ฝันว่าเพิ่นกลับมาตายอีกพะนะ
ตายอีกแห่แห่ว่าบ้านก่อนที่ไปเผา
อืม
ถ้าสิตีจังไรผมก็ตีบ่เป็นหรอก
ก็ฟังเอาค่ะเพราะว่า
ไปฟังเอา
แฟนช่อง เอฟ ซี ก็นำเด้อนำเด้อก็เอิ้นก็สาวบ้านนาก็ยากเนาะลางเที่ยก็ บ่หันก็บ่สบายปานใดค่ะก็หลายอย่างหลายแนวแม่อาจารย์ก็เลยบ่ได้มาก็อยากมาตามมาหยังอยู่ดอกแต่ว่าก็ใกล้มือจ่อมือมาแล้วเนาะก็สิว่ายากอีกบุญกฐินเนาะอาจารย์เนาะ
ผมพร้อมกันบุญพร้อมกัน
อืมแต่ว่าทั้งนั้นงดเลยเด้อาจารย์ มันระบาดเขาบ่ให้จัด ทั้งบ้าน
อันนี้ก็ มันเฮ็ดมันหุ้มแล้วก็ต้องเขาก็ต้อง จัดอยู่แต่บ่ต้องแห่นะเอาถวายเพิ่น
อืมเอาง่ายๆแม่นอยู่ค่ะเพิ่นย้านเนาะก็
เอาง่ายๆ
นึงมันมีเที่ยนึงเนาะเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดมันเป็นบุญใหญ่เนาะค่ะเนาะ
เออไม่เสียนึงเพิ่นก็ เออกฐินหมดบ้านกฐินรวมน่ะนะ
อืมกะโมทนาสาธุนำอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้
ครับ
บุญกฐินมื้ออื่นนี่เพิ่นสิทอดแม่นบ่อาจารย์
โฮมมือ
โฮมเลยอ๋อค่ะ สำหรับความฝันอาจารย์ก็คือว่าฝันก่อนสิแจ้ง
ครับ
วันพระพอดีนั่นล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
คิดได้เจ็ดตัวเดียวล่ะ
อืม เจ็ดตัวเดียวค่ะอาจารย์ว่าหาใส่เอาผู้ใดมักตัวใดแต่ว่าอาจารย์ได้เจ็ดตัวเดียวเด้อคือบ้านเลขที่เพิ่น
มาได้ที่เพิ่น
สำหรับอายุเพิ่นนั่น อาจารย์จำบ่ได้เพราะมันโดนแล้วเนาะอาจารย์เนาะที่เพิ่นเสียไปแต่ว่าเพิ่นกลับมาตายอีกว่าซั่นได้แห่อ้อมบ้านอาจารย์ว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผู้ใดสิตีตัวใดก็แม่นแต่คิดมาอาจารย์เพิ่นก็ตีบ่แม่นบ่บ่นั่น
เพิ่นสิกลับมาไทยเพิ่นสิตีไปเจ็ดสามอีกเลยมันออกสามเจ็ดเลย
เฮ้ยเจ็ดมันเลขมันสิคืนมาติ
จังหวะว่า
นั่น คือวางสั่นอาจารย์
เออก็ว่าเสร็จแล้วว่ากลับมาไทยอีกเลยก็สิเจ็ดสามเองตัว
เนี่ย มันสิออกแต่สามแปดกับสามเจ็ดอยู่นี่ติ
อยู่จังสี่แล้ว
อาจารย์ว่ากลับมาตายอีกเลขสิบ่ออกตัวเก่าอีกติจ้ะ เอากะว่าบ่หลายดอกนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
สำหรับตัวเลขเนาะเพราะว่า บ่มีคนรู้เด้ว่ามันสิออกตัวใดอ่ะ
แม่น ตัวใดบ่มีคนหู
แม่นแต่ว่าอาจารย์เพิ่นฝันแม่นตลอดเด้อค่ะสำหรับตัวเลขอาจารย์ อาจารย์ก็ฝันให้เจ็ดตัวเดียวติก็บ่จับให้จักตัวเนี่ยบ่ค่ะมีคนอยากฟังว่าอาจารย์จับตัวใดให้
เจ็ดตัวเดียว เอาฮะ เอาไม่เอาจับเจ็ดสามแล้วกลับมาตายอีกเด้
อาจารย์ว่าเจ็ดสามตินั่น เบิดปีเบิดสัตว์แต่เจ็ดสามกับสามแปดก็สิเอา
มันมาหามันออกบนมันที่ออกล่างกับบ่แน่เนาะห้องกับบ่หูนะ
อื
ตัวเลข
ม แต่ว่าเขาว่าผู้เฒ่านี่น้ำเก่าเด้อาจารย์
เก่าอยู่แต่ว่าอายุเราแปดสิบกว่าแล้วไปประมาณแปด
แปดสิบขึ้น
แปดสิบสามแปดสิบเอ็ดหรือแปดสิบสามเนี่ย
จำบ่ได้มันโดนผุดเนาะ
อืมโดนโทษ
กะนั่นล่ะค่ะไปเป็นแนวทางเด้อค่ะสำหรับความฝันอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ฝันว่าผู้เฒ่าน่ะกลับมาตายอีกจ้ะบ้านเลขที่เพิ่นคือบ้านเลขที่มีเจ็ดตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
เจ็ดตัวเดียวบัดนี้แห่เพิ่นน่ะอ้อมบ้านก่อนก่อนสิเอาไปเผาว่าซั่น อาจารย์เพิ่นก็เลยว่าแม่มว่าซั่นว่า เจ็ดมาแล้วฝันก่อนสิแจ้งสงสัยผู้เฒ่าเพิ่นสิรู้ว่าสิเฮ็ดบุญเนาะค่ะใช้งานกฐินเนาะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญผมก็เฮ็ดซอยเพิ่นหลายอยู่
อืม อืมอนุโมทนาสาธุเด้อ
อืมอาหารอาหารการกินผมไปซอยเพิ่นไป
นั่นเห็นบ่
เออบริจาคเพิ่นเออก็เฮ็ดบุญเฮ็ดหมดหมดหมดก็บ่เป็นหยังหรอกคือเฮ็ดบุญก็หมดก็หมดหมดหลายบาท
อาจารย์เนี่ยเฮ็ดบุญ อืม อืมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เนาะค่ะกระบุญหนุนน้ำอาจารย์เพิ่นก็อาจารย์เพิ่นเฮ็ดบุญเพราะว่าเพิ่นอยากให้
อืม
แฟนช่อง เอฟ ซี นั่นล่ะค่ะถือเลขถือหวยเนาะพี่น้องเนาะได้เงินได้ทองนะคะก็เสียว่าหนุนดวงมันก็สิหนุนโชคนำเนาะอาจารย์เนาะ โมทนาสาธุนำอาจารย์เด้อเนาะค่ะเนาะเอาขอบคุณขอบคุณอาจารย์สำหรับความฝันเด้อค่ะอาจารย์สุขๆมันๆรักษาสุขภาพจ้าสวัสดีจ้า
ครับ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 
เนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขอาจารย์เนี่ยบุรีรัมย์กับความฝันนำไปพิจารณาซ้อมเด้อพี่น้องเด้อ ขอย้ำคือเก่าความฝันอาจารย์เนี่ยสาบานนามานำให้แฟนช่อง เอฟ ซี แล้วเนาะ ก็นำไปพิจารณาซ้อมเนาะค่ะความฝันกับตัวเลขของอาจารย์เนี่ยเนาะค่ะเป็นแค่ความฝันนำไปตีเบิ้งค่ะมีแฟนช่อง เอฟ ซี หลายต่อหลายคนบอกสามนามานำค่ะมื้อนี้ได้มีโอกาสมานำเนาะค่ะเนาะ ก็ขอย้ำคือเก่าแนวทางพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยแนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ กะสาบนาบ่มีหยังหลายค่ะนำตัวเลขเนาะค่ะมาเว้าสู่ฟังแล้วก็ เนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขอาจารย์เนี่ยนั่นล่ะค่ะคือเว้าไปค่ะความฝันของเพิ่นก็คือฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมาตายอีกเนาะพี่น้องเนาะได้แห่อ้อมบ้านจ้ะ ก็ย้ำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแฟนช่อง เอฟ ซี แนวทางก็คือแนวทางผู้ใดที่ฮักแพงอาจารย์เนี่ยอยู่ก็ ลองนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะเพราะว่าแฟนช่อง เอฟ ซี เพิ่นก็ ถามมาหลายสาบนาก็มาตามให้แล้วนะคะเป็นความฝันก่อนสิแจ้งเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดบ่เข้าใจจะสาบนาสิย้ำอีกเทื่อนึงก็คือ อาจารย์เนี่ยเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าค่ะที่ตายแต่โดนแล้วกลับมาตายอีกเพิ่นว่า บ้านเลขที่เพิ่นคือเลขเจ็ดตัวเดียวโคโลเด้อค่ะแล้วก็ ก่อนสิเอาไปเผาเพิ่นว่าได้แห่อ้อมบ้าน ค่ะแห่อ้อมบ้านแล้วก็เอาไปเผาค่ะ เพิ่นก็ว่าฝันก่อนสิแจ้งมันใส่วันพระพอดีเพิ่นว่าอู้ฝันแม่นคักเด้สาบานนาเอ้ยว่าซั่นว่า กะนำไปพิจารณาซ้อมเบิ่งเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ อ้าวสุดท้ายนี้สาบานนาบ่เว้าหลายยายห่างค่ะให้แฟนช่องพี่น้อง เอฟ ซี นำไปพิจารณาซ้อมถ้ามักก็ตามแต่บ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะเอาสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเงินไหลกองทองไหลมา สาธุสาธุสาธุรวยรวยรวยจ้าสวัสดีจ้า